แต่งให้หล่อพร้อมจบที่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ แคปยกสูง แอล ดี เอ นะคะ สีคันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ อ่า ด้านหน้าก็จะหล่อๆแบบนี้เลย กระจังหน้าเป็น two-tone โครเมียมแล้วนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อม daylight bi แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้ครบแล้วนะคะ คันนี้ลงแม็กเป็นแม็ก ที อี ก้านยกสีดำเงานะคะ พร้อมชุดอุปกรณ์สีแดง อ่าเข้ากันมาก ๆ เลยสำหรับแม็กกับชุดน็อตนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางจะเป็นสเต็ปใช้งานเลยนะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด เลยค่ะ คันนี้นะคะก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างมีมาให้แล้วกับตัวรถรุ่นนี้นะคะ ฟิล์มฟิล์มเราติดให้ที่ หกสิบ รอบคันนะคะ พร้อมอ่ากันสาดทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ประประตูมือเปิดนะคะ เป็นสีโครเมียมเลยพร้อมบันไดข้างด้านล่างนะคะ ด้านท้ายเราจะมีกล้องมองหลังนะคะมาให้มาติดให้กับตัวรถแล้วพร้อมกระจังอ่ากันชนท้ายแบบ built-in นะคะ แล้วก็ด้านในเป็น cab เปิดได้นะคะ Open Cab เลยนะคะ ใช้งานได้ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามีเบาะ cab ให้แล้วนะคะ ภายในเป็นรุ่น แอล ดี เอ ของเรายังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ พร้อมอ่าจอ เจ็ด นิ้ว จอแสดงผล เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด มี multifunction ที่พวงมาลัยในส่วนของควบคุมเครื่องเสียงให้เลยนะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ถ้าใครสนใจโปรดีๆ คุ้มๆ แบบนี้นะคะ สองหมื่นเก้าพัน พร้อมจบ ทักหาเซลล์แจวได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ